สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้นะคะกำลังซ้อมนะคะ เพื่อที่จะ รำในวันบวชนะคะ ซ้อมในวันแห่นาคนะคะ
สาวน้อยรำสวยมากเลยค่ะ โอ้ย ชื่ออะไรคะเนี่ย
โรงทานเจ้าแรกมาถึงแล้วนะคะ นี่คือโรงทานเจ้าแรกนะคะ โอ้ สุดยอดเลย คิดถึงแอดมินน้อยเลยนะคะ เห็นแบบนี้แล้วคิดถึงแอดมินน้อยเลย
มาจะมาซ้อมอีกไหมคะ แห่เลย ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารอดูนะคะ การแต่งชุดรำของสาวบ้านเดือนะคะ ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหวานๆด้วย
เห็นแบบนี้แล้วคิดถึงมินน้อยจังเลย โอ้ช่างน่ารักมากเลย
มันก็สิบ่มาอยู่หม่องจุดเดียวกันนี่วะ ไปเดี๋ยวเราไปแอบส่องโรงทานข้าวผัด ครับพี่น้องอ่ะแอดแนน จัดเลยแอดแนน โอ้โห
โรงทานนะคะ
ฝีมือ หิวแล้วหิวแล้วนะฮะ
ไม่เอาเยอะไหม ไม่เยอะนะพ่อนะไม่ต้องเอาเยอะ ช้อนเดียว
โอ้ยพอแล้ว
โอ
ดูข้าวน่ากินมากเลย
้
ข้าวสวยมาก
น่ากินมากเลย
โอ้
หอมเลย
ทอดปลาแดกเลย
โอ้ยแห้งแซ่บทอดปลาแดกแห้งแซ่บปลาร้าปลาร้าตอด
แอดแนนจัดหนึ่งจานครับพี่น้อง
อืม
จัดหนึ่งจานเลยนะ กะเพรานะ
มันก็น่าทานมากเลยเนาะ
ผัดกะเพรานะคะ โอ
กินแล้วแร้งเลยแอนแนนบอกนะคะน้องแนน
กินแล้วแรงเลยนะแอดแนนบอกนะฮะ
เขาเรียกผัดอะไรเนี่ย
กะเพราจ้า
กะเพราหมูบ่หรือกะเพราอะไรนี่
กะเพราไก่จ้า
อ๋อ น่ากินมากเลย
นี่นะคะได้แล้วขอบคุณค่ะ
อือหื อ
บวชบวชนี่ก็บวชอยู่แล้ว
จ้าปะ
กะเพรานะคะ
โอ้ มา FC อ่ะ
น่ากินมากเลยเนาะ
จัดไป โรงทาน
นี่ค่ะโรงทานมาแบบนี้นะคะ
มื้อแรก
เหมาะเลยนะคะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีจ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ดูข้าวน่ากินมากเลยนะ ข้าวขาวขาวหอมหอม
โอ้ยก็เขา
แล้วซ่อนน่ะ ช้อน
ก็แบ่งกันก็แบ่งเล็กยัง
ซอสไว้พัดบ่ อ่า
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดซอสผัดไว้เฮาเฮ็ดมาปรุงเทื่อละกระทะบ่ไหวอะ เดี๋ยวรสมันไม่เหมือนเดิม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ นี่แหละเขาถึงเรียกว่าร่มโพร่มไทรนะคะ เพราะว่ามันใหญ่ มากเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ